เอาน้ำแมวเลย
ใจเย็นกันเดี๋ยวตัว
เดี๋ยวแมวกินเข้าไป
อืม กรองความชื้นเรามีปัญหาอีก โอเค
เปลี่ยนชัวร์ที่สุดแล้วความชื้น
อืม เอา
อย่าเปลืองน้ำยา
เอาชัวร์เลยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับ อืม
น้ำยาแพง
อืม โอเค ต่อไปก็ต้องอัดเช็ค รอยรั่วนะครับรอยรั่ว เอาเครื่อง
เมื่อลงมาเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆ
เอาเครื่อง แรงอัดแล้วมา ตอนนี้เราก็ใส่สอนนะครับ สอนแต่น้ำยา
เครื่องดูดเครื่องแว็กฮะเครื่องอัดสาม
อืม โอเค เจ็ดรอยรั่วนะครับ ใส่เกจพัดโลเข้าไป สายยาวอย่างนี้ก็จะเทอะทะหน่อย แต่ที่หน้างานกล้องสูงๆก็ง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเช็ครั่วนี่ก่อนแล้วกัน สายโลนี่แหละ อัดรั่วกันนะเปิด เกต เกตโลกัน เช็คแรงอัดกัน เกี่ยวเดียวกับนี่หรือเปล่า เกี่ยวละเอียดกว่ามั้ง
ใช้ อาร์ หกร้อย โดยเฉพาะ
อืมน่าจะเพาะของเขา
อืมมันก็ไม่ให้ไม่ให้รวมอยู่แล้ว รวมอย่ามั่ว
ต้องต่อนะครับต่อ อ่าให้ ต้องทำแยกมันเดี๋ยวงั้นก็ไม่ได้ขายเลย
อืมแล้วก็ใช้ของเดิมกันหมด
เราลองดูในกระเป๋าให้แมวเกี่ยวเดียวกันหรือเปล่า
เราต้องลอง
อ่า ก็ต่อพวก อาร์ สามสองอ่ะ อาร์ สี่ศูนย์ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
เหมือนกันป่ะ
ต้องลองครับต้องลอง อ่ะชักปลั๊กก่อนให้หน่อยหกสิบพอ
ปักตอบก่อน
อย่าล้างจานเลยท่าน
ต่อ
จะมาดูข้อต่อตรงนี้ก่อน ล้างจานนะครับเทสรอยรั่ว แรงอัดเราอัดไว้อยู่ประมาณ หกสิบ เกือบเจ็ดสิบนะครับวันหกสิบแปดนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ เช็คให้หมดนะครับตรงข้อต่อตรงนี้นะครับข้อต่อรองทองเหลืองกับทองแดงนี่ชอบรั่วนะครับ ตรงสอนนะครับบางที เนี่ยก็เนี่ย โอเคไม่รั่วนะครับไม่มีรั่ว เช็คดูรอยเกาด้วยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีอะไรก็ ก็กดเข้าที่ไปนะครับตัวนี้ แต่ไม่เข้าไป เก็บทิวก็เข้าล็อกเหมือนเดิม
แรงดันไม่ตกนะครับ
อืม
ผมว่า
ไม่ตกไม่ตก โอเค โอเคแล้วไม่ตกแล้วก็ ปล่อย ปล่อยแรงลมออกครับ ปล่อยแรงอัดที่อัดไว้ออกนะครับก็จะแวกข้ามนะครับ เครื่องโนเสียบเครื่องแว็กเลยครับ
เดี๋ยวนะ
อืม เสียบยัง
เสียบแล้ว
โอเคเสียบแล้วตัวนี้ ก็มันเหมือนทั่วไปนะครับเดิม ใช่ไหมก็ใช้สายไฮสีแดงนะครับมาเข้านี้ แว็กข้าม แล้วก็ต่อกระถาง
ทำสามหน้าที่
อ๋อไม่ทางไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่มีตัวปิด ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวตัวนี้ต้อง นี้
เปลี่ยนเทคนิคใหม่นะครับเนี่ย
เอานี้เข้าแทน เหลืองเหลือง
ใช้สองเส้นเนี่ย
เหลืองเข้าก่อน เปิดโลนะครับ ได้สองเส้นก่อนต้องไล่อากาศเอา ไม่กล้าเสี่ยงเดี๋ยวถ้าดูดไอ้นี่มันไม่มี ไม่มีตัวปิดไง แล้วค่อยไล่อากาศเอา ตัวนี้ก็ปิดไฮไว้ ไปค้ำใช้แค่สองเส้นก่อน แดงไม่ได้ใช้ ใช้แค่ โลนะครับโลกับสีเหลืองเข้าถัง เลยนะครับเดี๋ยวก็ปิดเคและน้ำยาเอา จะมาต่อเชื่อมก็กลัวมันดูด
ถังไอ้ไอ้นั่นยุบเลยครับ
<laughs> โอเคระหว่างนี้ก็
ดูดเร็วครับ
รอแวคคัมนะครับกี่นาทีแล้วท่าน
ห้า หก
โอเคครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับเอาละ
แค่นี้เหรอ
อืมแค่นี้ก่อน